อ่าจากหน้าไพ่นะคะอันนี้ก็จะมีเป็น ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็มีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อไม่มีธาตุไฟนะอันนี้มีดินน้ำลมเท่านั้นนะแล้วก็ เด่นๆนะมีเป็นวัน อาทิตย์นะแล้วก็ราศีเอ่อสิงห์นะคะพิจิกนะสิงห์พิจิกแล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็ธาตุดินน้ำลมนะไม่มีธาตุไฟนะจากอันนี้นะเจ็ดดาบนะคะสับขาหลอกอยู่นะ เอ่ออันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดภายในไม่ได้บอกคุณนะโกหกหรือปกปิดซ่อนเลยนะก็คือเป็นคนเก่าที่จบไปแล้วก็ได้ก็คือเดทขึ้นมาเลยนะคะ ก็สิ่งที่เขาคิดนะหรือไม่ก็คือสิ่งที่เคยโกหกที่ผ่านมาเขาก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดทแต่ว่ามันมาขยายด้วย The Sun แสดงว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะมี The Sun ขึ้นมาเลยนะก็คือคนเก่านะจบแล้วก็ได้เริ่มใหม่นี่คือสิ่งที่เขาคิดแอบปกปิดไว้นะแต่ว่าเขาก็คิดว่าลักษณะอย่างคุณนะคือ Strength นะเป็นไพ่คู่นะคุณเป็นคู่กันนะแต่เป็นคู่ที่แบบแตกต่างหนักเหนื่อยนะถ้า Strength นะต้องปรับตัวกันนะห้าถึงสิบปีห่างกันนะ แล้วก็เขารู้ว่าถ้าอย่างคุณนะถ้าเข้าไปตอนนี้คุณต้องการความชัดเจนนะ Queen of Swords นะตั้งดาบเลยนะแล้วก็ถ้าไม่ให้ความชัดเจนหรือว่าไม่ได้มา ดีตรงๆนะก็ตัดฉับเลยนะคุณตัดสินใจเด็ดขาดนะหนึ่งดาบเขากำลังพิจารณาอยู่นะการที่เขาคิดที่จะไปต่อนะเจ็ดเหรียญคือพัฒนาต่อในความสัมพันธ์นะเขามองดูว่ายัง ไปได้นะจะมาอย่างไวเลยนะแต่ว่ามาแบบ Knight of Swords เนี่ยคือ เอ่อแนวฉุนเฉียวปากเสียพูดอาจจะเคยมีปากเสียงกันมาก่อนนะแล้ววันนี้ห้าเหรียญคือ ต้องมาตามง้อนะคะเหงาเศร้าหรือขาดเงินอยู่นะไม่รู้มายืมเงินหรือเปล่านะถ้าเจ็ดกับห้ามาลบกันเหลือสองเหรียญนะจะมีมีความเป็น เอ่อ infinity นะสองเหรียญคือไม่จบนะวนๆเวียนๆในชีวิตนะก็เรียกว่าจะกลับมานะคะ เอ่อเหงาหรือขาดเงินก็ได้นะคะก็มองว่าอนาคตนะคะเขา เขายังมองว่าคุณยังสามารถเป็นสิบถ้วยให้เขาได้นะสิบถ้วยนี่คือมีความสุขเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมได้ครับเป็นคนเก่าที่จบไปแล้วแล้วมี The Sun ขึ้นนะเพราะนั้น สิ่งที่คิดก็คือจบแล้วก็เริ่มใหม่ได้นะแต่ว่า ต้องชัดเจนกับคุณนะไม่งั้นคุณตั้งดาบก็ตัดเลยนะแล้วก็ เอ่อมานี่คือจะมาง้อนะเพราะว่าเหงาอยู่นะห้าเหรียญหรือขาดเงินไม่รู้นะเพราะว่าห้าเหรียญเป็นขาดเงินด้วยก็ได้นะนอกจากเหงานะ สิบถ้วยนะก็อย่างที่บอกว่ามีความสุขเติมเต็มเลยนะโลกทั้งใบไปได้เลยนะสิบถ้วยเต็มร้อยเต็มสิบไม่มีหักนะเขารู้ว่าคุณยัง มั่นคงอยู่นะ แต่อาจจะโหดๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ Strength ที่เป็นไพ่คู่แตกต่างคู่ที่หนักเหนื่อยนะ ก็จะไม่ค่อยหวานนะ เพราะนี้ก็มีดาบอีกนะคะ คุณก็อีกฝั่งก็ปากเสียขี้หึงด้วยนะ ถ้าเป็น Nine of Swords นะ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกนะ คิดว่าเดี๋ยวไปต่อกลับมาเคลียร์ได้นะคะ คงจะได้สิบถ้วยนะ เพราะมี The Sun ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้คุณก็โสดอยู่นะ เป็นเก้าเหรียญนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็น Queen เหรียญของเขานะ ยังเป็น เอ่อ เรียกว่า ควรค่านะ มองว่าน่าจะไปต่อได้นะ เพราะว่า Queen เหรียญนี่คือไม่ไปไหนอะ มั่นคงนะ เป็นเหรียญคือค่อนข้างมั่นคงและอยู่นานนะ ฝังรากลึกเลยนะ ก็จากถ้าไพ่รวมเป็นประมาณนี้ค่ะ